สวัสดีครับเชฟหลิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านอยู่แถวไหน
อยู่นครปฐมครับ
อยู่ในตัวเมืองไหมหรือจังหวัดได้อยู่
อยู่นอกเมืองอยู่นอก
เมือง
ถ้าเกิดขับจากกรุงเทพเนี่ยถึงก่อน
ไปไงแยกไปทางไหนอะไรยังไง
ก็ถ้าเกิดลงเพชรเกษมก็ตรงยาวเลยครับ
ยาวเลยนะ
พอยาว
ตรงยาวๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็พอตรงยาวๆปุ๊บเราเห็นสะพาน
ตรงยาวๆ
เลี้ยวขวาเข้านครชัยศรี
เอาเลี้ยวขวาเหรอ
ไปนครชัยศรี
แล้วก็วนรอบตลาด3ทีแล้วกลับบ้านได้เลยครับ ไม่ได้หรอ
ตี
ใจเย็นใจเย็น เนี่ยคราวที่แล้วลูกค้าก็ยกเก้าอี้ฟาดกัน
ก็เลยล็อกเก้าอี้
ก็เลยต้องล็อกเก้าอี้ไว้ อ่ะไปดูร้านเขาสักนิดนึงเฮ้ยเป็นเหมือนร้านบ้านๆคุณเปิดมาแบบใช้บ้านตัวเองมาทำหรือว่าไปเช่าเขาหรือยังไง
ถูกต้องครับเป็นบ้านของญาติครับ
เป็นบ้านของญาติ
เป็นบ้านของญาติ
แล้วคุณใช้สีนี้จริงๆไหมหรือว่าจริง ๆ แล้วเป็นสีอื่น
เป็นสีตัวด้านบนของอาคารถ้ามองจากด้านนอกเป็นสีเหลืองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นประตูพวกนี้ก็จะเป็นสีเขียวคุมธีมไว้ทุกหลังก็เป็นแบบนี้นะ
เอาเป็นแบบนี้ไอ้นั่งคนเดียวพร้อมผ้าเช็ดโต๊ะเนี่ยคืออะไร
นั่งคนเดียวพร้อมผ้าเช็ดโต๊ะน่าจะตั้งร้านไม่เสร็จนะครับน่าจะกำลังตั้งร้านอยู่นะ
ไอ้โต๊ะเนี่ยมันไม่เท่ากันนี่ไงเอาอิฐมาลอง
พื้นไม่เท่ากัน
AI ของเนี่ยเป็นยังไงวะข้างในอ่ะผมชอบนะมีคนนั่งแต่ไม่มีหัว
ไหนจริงเหรอ
ไม่
จริงว่ะ
มันเป็น AI
เห็นอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะมีคนนั่งไม่มีหัวตรงเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ย
ไงสองคนน่ะพี่นุ้ย
เนี่ยอันเนี้ยไม่มีหัวเนี่ย
เขาก้มกินอยู่
ขอโทษนะ บอกทีมงาน เติมตังค์ให้ ChatGPT ด้วย อย่างงกดิ
คือ
ไปอัปเกรดหน่อยดิ
ไม่รู้มาดูเมนูที่เอามาคือ เฮ้ย
แกงคั่วกุ้งแม่น้ำยอดมะพร้าวน้ำหอมครับ
แกงคั่วกุ้งแม่น้ำยอดมะพร้าวน้ำหอม
เฮ้ยดูดีนะ
ชื่อยาวใช่
นครปฐมมีมะพร้าวน้ำหอมเหรอ
มีบ้านแพ้วไงครับ
มีดิ
บ้านแพ้วอยู่สมุทรสาครไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ใกล้ๆกันนะครับ
ดอนตูมก็ใกล้
สมุทรสาครสมุทรสงครามมันไปอีกทางนะนครปถมอีกทางนะ
วิ่งเชื่อมกัน
ล่องเรือมาเหรอหรือว่าไง
สั่งรถมาได้เลยฮะ ตลาดมีอะไรฮะมาจากบ้านแพ้ว
มีอะไรฮะ
ขอโทษนะฮะ
กี่บาท
350 บาทครับ
350 บาทก็คือ1ตัวก็คือ1ตัวนี่นะ
วิเอามาข่มราคาเขาเปล่าเขาขายไก่350เท่าเราเลยอะแต่เราปลากุ้งแบบกุ้งแม่น้ำอะ
ไม่ฮะอาจจะแบบคิดตรงกันเฉยๆ
อ๋อ
350ถือว่าโอเคอยู่นะ
แพงนะ
อันนี้อยากรู้ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นใครครับ
เป็นนักท่องเที่ยวกับลูกค้าประจำครับ
ต่างชาติหรือคนไทยครับ
มีต่างชาติด้วยคนจีน แต่ว่าคนไทยจะเยอะกว่ามาก
โอ้คนไทยเยอะกว่า
คนไทยจะเยอะกว่ามาก
แกงป่าผัดชามีเป็นต้มบ๊วยหมูสับแล้วก็มีห่อหมก
อันนี้นึกเมนูร้านข้าวต้มอยู่นะเนี่ยนึกเมนูร้านข้าวต้มอยู่
เฮ้ยแต่ถ้าคุณเป็นคนทำร้านอาหารคุณจะคิดไหมต้มบ๊วยหมูสับเนี่ย
อร่อยนะ
ยากนะที่คุณจะคิด
ไม่แต่ต้มบ๊วยหมูสับอ่ะมันจะไม่มาอยู่กับเมนูแบบนี้ป่ะ
เอาแล้ว
ร้านอาหารผมมันเป็นไทยจีนมัน feel มันรวมๆกัน
ไม่ใช่ฟิวชั่นนะคุณ
feel
ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ เชิญที่อัฒจันทร์ครับขอบคุณครับ